สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจากแนวทางของวันที่25เดือน1จาก2568มื้อนี้เป็นวันเสาร์แล้วจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้าสำหรับผลฮานอยมัดรวมวันที่24จ้า วันศุกร์ เด่น7กับ3วิ่งลูดจากกัน8ผลน้อยเฉพาะกิจ265ล่าง8 0ล่าง08เนาะ265 8 08สำหรับ08เข่า80สุดกันจ้าเฉพาะกิจล่างจ้า พิเศษ406ล่าง00ผ่านไปของเฮาติดเบิ่น33เบิ่นเลขเด่นมาเบิ่น00เนาะมื้อนี้ รอบปกติ450ล่าง08สำหรับ08เข่าตัวเดิมจะ80ชุดกันจ้า มาตัวเดิมปกติล่าง สำหรับ รอบ VIP 382 82จับคู่ผ่านไปเนาะมื้อนี้ขาม82จะให้89 80 83 84มา82จ้าโอ้โหชุดกันเด่นกันนี่ถือว่าปังเนาะมื้อนี้ ล่าง6 9พลาดไปจ้า สำหรับ สูตร3ตัวของเฮาพลาดไปเนาะโอ้โหมื้อนี้ศูนย์เดินดีเนาะจ้ะศูนย์นี่คือ มาแทบสิครบทุกน้อยเลยจ้ะมา3น้อยพระ บ่มาแค่รอบ VIP รอบเดียวเนาะมื้อนี้ศูนย์เดินดีคักเนาะจ้ะโอ้โห8006 0005 08เข้าไปอีกเนาะจ้ะสำหรับสูตร3ตัวของเฮาพลาดไปจ้ะสูตร3ตัวที่จับให้ศูนย์ก็คือ72 270สำหรับฮานอยมัดรวมของเฮามื้อนี้เข้า2น้อยจ้ะน้อยเฉพาะกิจกับน้อย ปกติจ้า2น้อยสำหรับวันที่25ตามรุ่นกันต่อจ้า ก่อนสิไปรับชมฝากด้วยล่ะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยล่ะค่ะเราจะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามเราจะสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เขามารับชมใหม่ๆจะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกด กระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปนะจ๊ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสำหรับแนวทางที่แอดจอยลงให้มีหลากหลายแนวทางจะบ่สิเป็นหุ้นนิเคอิจะหุ้นห้างเสงหุ้นดาวโจนส์สำหรับสายหุ้นเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์จะสายหุ้นของเฮาจ้าแนวทาง ฮานอยลงให้2สูตรเนาะมัดรวมกับแยกน้อยจะลาวพัฒนากับ2สูตรเนาะจะแนวทางรัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจ้า สำหรับลาวพัฒนาของเฮาเมื่อวานนี่ก็ถือว่าปังเนาะ ลาวพัฒนาลงให้2สูตรปังสูตร1สำหรับมัดรวมวันนี้เด่น2กับ5จ้ะสำหรับฮานอยมัดรวมวันนี้ จับคู่2สำหรับเด่นหาวิรุธหาจับคู่มี สำหรับชุดกันจ้า กัน4เด่น4จับคู่4ชุดกันมี46 47 48 49จ้า3ตัวบนจ้า254 582คู่สุดท้าย สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า3ตัวบนวันนี้ขอเน้นไปที่254 6 068สำหรับตัวกันจะชุดการเน้นไปที่48 49 5จ้าเน้นไปที่57 57กับ58ละกันจะ2 26กับ25จ้า สำหรับฮานอยมัดรวมแอดจอยให้4น้อยจะเฉพาะกิจกับถึง VIP เนาะจ้าหรือว่าพี่น้อง FC มักอยู่ในฮานอยรอบใดกะสามารถนำเข้าไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งได้เนาะนำไปพิจารณาเบิ่งได้เนาะจะเผื่อมีตัวมักตัวชอบตัวที่ตรงใจกันจังคอยตามมันจะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาเนาะจ้าถ้าบ่มีถ้าบ่มักมัดรวมกะมีแยกน้อยให้รับชมเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะมักสูตรใดน้อยใดกะเปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งได้เนาะจ้ะมื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันเนาะจ้ะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางสุขดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า